ครับวันนี้ผมจะมาทำคลิปกางเกงขายาวนะฮะเพราะมีคน ถามมาเยอะฮะ ทำไปเลยครับ นะฮะ จากหัวกระดาษ1ไม้บรรทัดนะครับ เหมือนกระโปรงนะฮะ1ไม้บรรทัด จากริมกระดาษ1ไม้บรรทัดเหมือนกันครับ นะฮะ1ไม้บรรทัดนะฮะ จะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาวัดนะครับ มาดูวิธีหาเป้านะวิธีหาเป้ากางเกง เป้ากางเกงเนี่ยเราวัดได้เนี่ย27 นิ้วเนี่ย27 นิ้ว27 นิ้วนะถ้าเทียบเป็นเซน ก็เท่ากับ ไปช้าๆนะไปช้าๆจำปีเพราะว่าเดี๋ยวกูเทพลง27 นิ้วเทียบเป็นเซน69อันนี้เป็นนิ้วนะ อันนี้เป็นเซน นะ ลบ12จากนี้เป็นเซนหมดเลย กูจะเขียนตัวเลขใหญ่ๆจะได้ทางบ้านจะได้เห็นชัดๆ69ลบ12เท่ากับ57ทวน69ลบ12เท่ากับ57หาร2เท่ากับ28.5ลบ1เท่ากับ27.5แทงลงมาเลย27.5อันนี้สูตรที่1นะ ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จำได้เองนะครับ27.5 27.5มาจากอันนี้ยกไปนะฮะ27.5อันนี้เขาเรียกเส้นเป้าลึก อันนี้กูเช็คกลมๆตรงนี้ไว้ให้ว่าเป็นสูตรที่1นะสูตรที่1จำเลยฮะใช้สูตรนี้นะฮะ เหมือนกางเกงขาสั้นเนี่ย ใครทำกางเกงขาสั้นได้ก็ทำขายาวได้นะฮะ อันนี้เส้นความจริงสะโพกมาอยู่นี้แต่เวลาเราหาตรงนี้สะโพก เท่าไหร่สะโพก90เนี่ยสะโพกใหญ่90ผมจะใช้วิธีนี้ก็ได้ฮะ เอาหาร4เลยเอา 90 หาร 4 เท่ากับตัวเลขน้อยๆลง 22.5 นะ ลบ 1 เท่ากับ 21.5 แทงมาเลย 21.5 เนี่ยค่อยๆเรียนไป เนี่ยตามคลิปครูเทพไปนะทีละตอนทีละตอนพอทำไม่ได้ก็หยุด
ถ้ามีหนังสือครูแล้วดูในคลิปแล้วก็ดูในหนังสือใช่ไหมครู
ได้ทำได้เลยทำได้เลยหนังสือนั้นก็ไว้เป็นตำราเราอยากจะจดอะไรเราก็จดลงไป เพราะในตำราบางทีมันก็ไม่ละเอียดนะสอนในคลิปมันจะละเอียดกว่าถูกป่ะมันจะเห็นชัดกว่าเนี่ยครูวัดจากไหนก่อนจากไหนก่อน
อ๋อ จ้ะ อ๋อเนี่ยเวลาเราจะทวนจะจำไม่ได้อะไรก็ดูในหนังสือใช่ไหมครู
ดูก็ดูหนังสือ ในหนังสือนั่นมันก็คือตัวเล็กหาร3ของครูเทพอ่ะครูเทพเอาที่สอนนักเรียนอ่ะ
ค่ะ
เท่าจริงอ่ะหาร3แล้วไปไว้ในสมุด
เออ
แล้วก็ทำเป็นตำราเพื่อไปให้นักเรียนทำบ้านเนี่ยเอาเก็บไว้ดู บางที อย่างช่างมือใหม่ช่างมือเก่าอย่างเงี้ยโอ้เห็นทำได้เลยนะ
จ้ะ
อันนี้เป็นสูตรที่2สูตรที่1เป้าลึกสูตรที่2หาเส้นสะโพกแต่เส้นนี้ไม่ใช่สะโพกนะเส้นสะโพกอยู่นี่ครับ ใช้ตัวเลขนี้นะครับใช้ตัวเลขนี้90หาร2ครึ่งสะโพกเท่ากับ45หาร10เท่ากับ 4.5 เป็นสูตรเลยนะบวก3ก็เท่ากับ 7.5 นะ เอาสะโพกหาร2นะฮะได้เท่าไหร่หาร10ได้เท่าไหร่บวก3นะได้เท่าไหร่จดไว้ฮะเป็นสูตรที่3 7.5 นะฮะแทงขึ้นไปเลย ไม้บรรทัดก็ไม่ต้องไปซื้อดีมากเนี่ยบรรทัดเด็กเนี่ยฮะ 7.5 แทงขึ้นไปเนี่ยฮะ 7.5 เนี่ยเส้นนี้ฮะสูงเนี่ย 7.5 ยก 7.5 มา ลบด้วย2ก็เท่ากับ 5.5 ตรงนี้เป็นสูตรที่4กลมๆนี่คือสูตรนะฮะมี4สูตรสูตรที่1สูตรที่2สูตรที่3สูตรที่4เอาแทงมาเลย 5.5 มาจากไหน 5.5 มาจาก 7.5 ลบ2นะ เนี่ยเป็นเป้าหน้ายื่นจากจุดนี้ถึงจุดนี้หาร2เป็นเส้นกลางหน้า27 เซน หาร2 เส้นนี้กับเส้นนี้เท่ากัน นะแล้วก็จำจุดนี้ไว้ 13.5 แล้วก็แทงลงมา จากเส้นนี้ 13.5 มันจะเป็นเส้นกลางหน้า นี่กูเทพทำใช้นี่นะ กางเกงเนี่ยความจริงกูเทพสอนไปแล้วแต่มันอยู่คลิปเก่า มันหายไป
ครูก็เลยต้องทำใหม่
ทำใหม่
เริ่มใหม่หมดเลยครู
เริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มต้นใหม่ อันนี้เส้นกลางเนาะเส้นกลาง กลางขา เนี่ยกลางหน้านะ เอวเข่า เอวเข่าจดไว้ที่21นี่ฮะเอวเข่า21นิ้วก็แทงลงมา21ตั้งฉาก ความยาว37ผมจะเอา38แล้วกัน เพราะเกงขายาวมันจะอยู่ที่ประมาณ38เนาะ38 39 40เนี่ยฮะ นี่กูแค่เอา38นะ
ค่ะ
ยาว38นิ้ว
อันนี้รวมของได้ไหมครู
รวมแล้ว รวมขอบกูเทพวัดเป้ารวมขอบนะเนี่ย27เนี่ยรวมขอบนะ
อ๋อค่ะ
อันนี้21นะเอวเข่า21เดี๋ยวต่อตรงนี้นิดหนึ่ง อันนี้21อันนี้38ความยาวเนาะ เราอยากได้ปลายขาเท่าไหร่เราก็ดูแบบกางเกงอ่ะนะกางเกงเราจะเอาทรงอะไร กูเทพจะเอาที่13นิ้ว เนี่ย13นิ้วเนี่ยรอบปลายขาเนี่ย
ค่ะ
13นิ้วนะเราก็เอา13นิ้วตั้ง เพราะว่าเซนกับนิ้วปนกันอยู่กูเทพใช้วิธีนี้ไม่รู้ว่ามันจริงแล้วไง13นิ้วนะ
ค่ะ
ลบ1อันนี้สูตรหาปลายขานะเท่ากับ12เอาสมัยเก่า
ค่ะ
กับสมัยใหม่ผสมกัน13ลบ1เท่ากับ12นะ เอา12หาร2ก็เท่ากับ6หาร2เท่ากับ6นะ แล้วเอา6นิ้วเนี่ยหาร2อีกทีก็เท่ากับ3เนี่ย3เซนเอ้ย3นิ้วถูกไหม
ค่ะ
3นิ้ว
อืม
นะเอาตัวนี้เอา6เนี่ยหาร2อีกทีแล้วก็แบ่งครึ่ง เอาเราบวกไว้ตรงนี้1นิ้ว เราบวกไว้เฉยๆนะบวกเอาไว้เช็คว่าเรา
ค่ะ
บวกไว้1นิ้วเนี่ย ว่าเรา ทำปลายขาได้13ไหมนะดูวิธีเช็คนะ อันนี้ขาหน้า ไหม
อันนี้เป็นขาหน้า
ขาหน้า6นิ้วนะเอาดูขาหลัง13นิ้วพอดีเลย เนี่ยสูตรวิธีหาปลายขานะ อันนี้สำคัญนะ
ค่ะ
ต้องรู้ปลายขาก่อนถึงจะตั้งเกงได้นะ
อ๋อต้องมาตีปลายขาก่อน
ต้องรู้ปลายขา คลิปนี้เอาเท่านี้ก่อน นะเป็น EP 1ไป
กดออกเลยไหม
หาเยอะนะ กดทิ้ง
ไปเลย